สวัสดียามเช้าครับ สวัสดีเช้าวันพุธวันที่ 10เนาะวันพุธวันที่ 10ออกกำลังกายยามเช้าฝนตกฝนลงเม็ดก็มา <laughs> ฝนตกฝนลงเม็ดก็มา เล่นลูกกลิ้งเนาะเล่นลูกกลิ้งหนึ่ง สองเล่นเบาๆเพราะว่ามันพื้นมันลื่นนะ พื้นมันลื่น สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 พื้นเปียกเล่นยากหน่อย พื้นเปียก 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 6 ฝนลงเม็ด 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 ไหลไป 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 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 คลิปนี้ก็พอแค่นี้แหละครับพี่น้อง พ้อกันใหม่มื้อหน้าเนาะครับ สวัสดีครับ